สวัสดีเพื่อนๆ และนี่เป็นอาการวันที่ 3 ที่กักตัวอยู่บ้านนะครับ ก็ยังคงเจ็บคอค่อนข้างเยอะอยู่ เยอะ เจ็บคอ เป็นอาการที่ทรมานที่สุดที่เป็นนะคะ คือเจ็บคอ อุณหภูมิก็สวิงขึ้นขึ้นลงลง แต่ก็ไม่ได้เป็นไข้ ก็นี่ก็ 37.2 ออกซิเจนก็ระดับปกติอะไรก็ปกติ เจ็บคอไงเนี่ยเมื่อกี้เมื่อเช้าแม่วิดีโอคอลมาคุยใช่ไหม เออก็บอกเมื่อคืนเขาแอบมาหาเป่าเว้ย ตะกายจากห้องอะขึ้นมาชั้นสองปรากฏมาไม่ได้เพราะมันมีประตูกั้นหมาอยู่ <laughs> แม่บอกแม่เปิดประตูกั้นหมาไม่ได้ แม่รู้ป่ะเขาอุตส่าห์กักตัวไว้เพื่อแยกอะแล้วแม่ยังดันทุลังอะมาซึ่งไม่โอเคนะเว้ยดูคลิปนี้แล้วแม่ก็ต้องรู้ว่ามันอุตส่าห์เราอะอุตส่าห์แยกแล้วแม่จะขึ้นมาเข้าใจว่าห่วงแต่มันก็ต้องแบบไอ้นั่นอะแบบไม่ใช่อะถ้าแม่เป็นอะไรไปมันจะวุ่นวายไปทุกคนน่ะแม่ก็ต้องอยู่ส่วนของแม่ดีๆเป๋าอยู่ส่วนของเป๋าเป๋าโอเคสบายดีดูคลิปนี้แล้วสบายใจได้แต่แม่ ไม่ต้องมาเดี๋ยวเป๋าหาย เดี๋ยวเป๋าหายแล้วบอกว่าจะลงไปหาแม่โอเคป่ะแล้วก็ แม่บอกว่าให้เป๋าอะเลิกคุยโทรศัพท์ กับเป๋าอะคุยกับเพื่อนอะด้วยน้ำเสียงเงี้ยเป๋าไม่เจ็บคอแต่เวลาคุยกับแม่แล้วแม่หูตึงใช่ไหมเป๋าต้องตะโกนคุยเป๋าว่าเจ็บคอเวลาคุยกับแม่ เพราะฉะนั้นแม่อย่าชวนเป๋าคุยมากเพราะเป๋าคุยกับแม่แม่ก็หาของตลอดเลยหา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  เป๋าก็ตะเบงจนเป๋าเจ็บคออ่ะเออเป๋าคุยกับคนอื่นเขาก็ได้ยินอ่ะมีแม่เนี่ยแหละไม่ได้ยิน เนี่ยผลของการคุยกับแม่ตะกี้ก็เจ็บคอเลยตะโกนคุยอ่ะหาหาหาโอเคตามนี้นะแม่นะไม่ต้องมาหาเป๋าอย่าบอกหาแล้วบอกไปหาแม่เองนะไม่ต้องขึ้นมาแล้วนะเขาอุตส่าห์แยกตัวเองไว้ สบายดีโอเคนะสวัสดีครับจุ๊บๆแล้วเดี๋ยวเจอกันหายแล้วเจอกัน